สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้จะมาคุยกันในเรื่องของคำว่า Micro Management ไม่ทราบท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้มาบ้างไหมครับ Micro Management เป็น วิธีการบริหารจัดการที่ลงลึกลงรายละเอียดไปในซะทุกเรื่องของลูกน้องตัวเองนะครับ Manager บางคนไม่รู้ตัวนะว่าตัวเองเนี่ยเป็นลักษณะแบบ Micro Management พอไม่รู้ตัวปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือลูกน้องจะรู้สึกไม่ค่อยดีนะลูกน้องบางคนรู้สึกอาจจะรำคาญในความจู้จี้จุกจิกของนาย หนักไปกว่านั้นก็คือถ้ามีพฤติกรรม Micro Management มากๆขึ้นเรื่อยๆเนี่ยลูกน้องก็จะอยู่ทำงานไม่ได้เพราะว่าอิสระในการทำงานหายหมด นะครับไม่สามารถที่จะคิดไม่สามารถที่จะวางแผนการทำงานในสไตล์ของตัวเองได้ทั้งหมดเลยส่วนผลสุดท้ายคือคนเก่งๆที่ต้องการอิสระในการทำงานก็เพ่นหมด ดังนั้นเราคงต้องมาประเมินตัวเองเหมือนกันนะครับสำหรับท่านที่เป็นผู้บริหารหรือเป็นผู้จัดการเนี่ยว่าตัวของเรามีสไตล์ในการบริหารจัดการแบบ Micro Management หรือเปล่า เราลองมาดูลักษณะของคนที่เป็น Micro Management คร่าวๆนะครับว่ามีลักษณะยังไงบ้าง Manager ที่เป็นคนที่เป็น Micro Management หรือว่า ภาษาไทยผมชอบใช้คำว่า ล้วงลูกนะฮะก็คือเรียกว่าลงรายละเอียดในทุกเรื่องของการทำงาน ลักษณะการทำงานถ้าเรายึดตาม โมเดลของการบริหารจัดการเนี่ยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ planning ผู้จัดการจะต้องวางแผนถูกไหมครับดังนั้นผู้จัดการที่มีลักษณะแบบ micro management จะเป็นคนวางแผนเองทุกเรื่องทุกอย่าง เรียกว่าแผนหลักนะฮะเป้าหมายใหญ่ก็เป็นคนทำเองกระจายแผนลงกับหน่วยงานลงสู่พนักงานก็เป็นคนทำทุกอย่างจะต้องออกมาจากตัว manager คนนี้ นะฮะแผนก็ไม่ใช่แผนคร่าวๆนะฮะจะลงรายละเอียดแบบทุกกระเบียดนิ้วว่าแต่ละวันจะต้องมีอะไรสำเร็จบ้างแต่ละคนจะต้องทำอะไรบ้างลงรายละเอียดทุกเรื่องครับ มันทำให้การประชุมเวลาวางแผนงานสังเกตได้เลยถ้าเรามี manager ที่เป็นคน micro management เนี่ยการประชุมเพื่อวางแผนงานจะเป็นการประชุมที่สร้างความอึดอัดให้กับพนักงานซึ่งบางครั้งพนักงานไม่พูด แต่ออกจากห้องประชุมปั๊บก็จะเริ่มมีการนินทามีการพูดคุยลับหลังกันบ้างเราจะสัมผัสได้เลยนะอันนั้นคือเรื่องของการวางแผนซึ่งจะลงรายละเอียดหมดนะครับ รายละเอียดลงหมดไม่พอบางครั้งในการวางแผนถ้าลูกน้องหาข้อมูลมาไม่เพียงพอ เจ้านายแบบนี้ก็จะซักแบบเรียกว่าซักจนสะอาดนะฮะถ้าลูกน้องหาข้อมูลมาไม่พอบางครั้งเขาเป็นคนหาเองเลยนะก็บอกว่ารอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่หาเองเขาก็จะเข้าอินเทอร์เน็ตนะฮะ search หาทุกอย่างจนกระทั่งตัวเขาเองได้ข้อมูลมา นั่นคือลักษณะของคน micro management ในการวางแผน พอวางแผนเสร็จต้องมีการ organize ถูกไหมฮะ ก็คือจัดแบ่งงาน คนที่เป็นคนที่มีลักษณะ micro management เนี่ยแทนที่จะมอบหมายให้ลูกน้องตัวเอง ซึ่งอาจจะเป็นระดับ supervisor ไปแบ่งงานต่อไปกระจายงานต่อ เขาจะยึดอำนาจมาหมดเลยครับ ก็คือลูกน้องของคนนี้ถ้าเป็นซุปหรือเป็นระดับรองลงไปเนี่ยแทนที่จะได้มีโอกาสมอบหมายงานให้ลูกน้องของตัวเอง เขาจะหมดโอกาสนั้นทันที ตัว Manager จะเป็นคนสั่งการมอบหมายงานจัดแจงทุกอย่างในรายละเอียดนะครับ ในรายละเอียด จนกระทั่งทุกคนได้ วิธีการทำงานได้มอบหมายงานกันไปเรียบร้อย หลังจากนั้นเริ่มติดตามงานครับ Manager ที่เป็น Micro Management จะตามงานเรียกว่าตามทุกชั่วโมง ถ้าคนนั้นเขาเป็นแบบหนักหน่อยนะฮะเขาก็จะมีการติดตามงานทุกชั่วโมงครับ ว่านายกเป็นไงบ้าง 1 ชั่วโมงผ่านไปคืบหน้าไปถึงไหนละนายขอเป็นไงบ้าง 1 ชั่วโมงผ่านไปคืบหน้าไปถึงไหนละ เล่นตามจิกกันแบบนี้เลยฮะ แต่จริงๆแล้วเชื่อไหมครับ เวลาไปถามคนที่เป็น Micro Management เนี่ยว่าทำไมต้องจิกขนาดนี้ทำไมต้องลงลึกขนาดนั้น เจ้าตัวมักจะมองอีกแบบหนึ่ง เขาจะมองว่าจริงๆแล้วเขาค่อนข้างจะลงรายละเอียดก็จริง แต่เพื่อความมั่นใจเพื่อความสำเร็จของงานนะดังนั้นเราต้องลง อันนี้คือเขาหวังดีเขาจะพูดอย่างนั้นนะฮะ หวังดีนะเนี่ยไม่อยากให้เกิดความผิดพลาดในงานก็เลยต้องลง แต่พอไปถามในมุมของพนักงาน พนักงานจะก็บอกว่ามันลงมากไปหรือเปล่า เราเองเราทำงานเราคงต้องอยากได้อิสระในการคิดในการทำต่างๆ เพื่อทำให้งานมันออกมาได้อะแต่ถ้ามีคนหรือมีนายมาคอยมอง คอยจี้ทุกๆชั่วโมงแบบเนี้ย เขาก็รำคาญเขาก็ไม่อยากทำบางครั้งผลที่ออกมาคือทำทำไปตามที่นายสั่งไม่ได้คิดไม่ได้เลย เพราะอะไรเพราะว่าคิดก็ไม่ได้นะเวลาเสนออะไรปั๊บนายก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งคิดดิเดี๋ยวนายเป็นคนคิดเองนะคนที่เป็น micro management ก็จะตามจิกลงในรายละเอียดทุกฝีก้าว นะแล้วเวลาตรวจสอบงานเนี่ยนะครับในการ control และตรวจสอบงานแทนที่จะตรวจตามไทม์ไลน์ไม่นะฮะเขาจะตรวจรายละเอียดลงแบบหนักมากสำหรับคนที่ micro management หนักๆเนี่ย เขาจะอ่านจนกระทั่งทุกตัวหนังสือครับทุกตัวอักษรที่เขียนมาลงรายละเอียดเต็มที่ฮะ บางครั้งเว้นวรรคยังต้องติเลยฮะแทนที่จะให้นายหรือเป็นลูกน้องที่เป็นระดับซุปดูไม่เขาไปดูเองทั้งหมดเลย เว้นวรรคเอ่ยคำผิดเอ่ยต่างๆนานาบางครั้งต้องจัดหน้ากันใหม่ก็เขาก็เป็นคนจัดอีกตรงนี้ต้องตัดหน้าอันนี้ต้องตัดเว้นบรรทัดต้องขึ้นย่อหน้าใหม่นี่เรียกว่าคนที่เป็น micro management ตัวจริง แทนที่จะมองภาพรวมหรือดูผลสำเร็จแล้วก็รายละเอียดเนี่ยให้พนักงานทำกลับไม่ อันนี้คือเรื่องของการตรวจสอบงาน พองานสำเร็จ นะครับเอาไปนำเสนอนายเวลานำเสนอก็จะต้องตรวจอีกเหมือนกันฮะเวลามอบหมายให้ลูกน้องทำเรื่องของ PowerPoint Presentation นายแบบนี้จะลงรายละเอียดทุกอย่าง แม้กระทั่งบางคนนะฮะเข้าไปนั่งอยู่ข้างหลังพนักงานเลยก็มีละ นั่งตามข้างหลังเลยฮะจ้องเลยว่าเฮ้ยรูปนี้ไม่ได้รูปนี้ไม่ได้เปลี่ยนรูปนี้ดีกว่า ฟอนต์ตัวนี้ใหญ่หน่อยฟอนต์ตัวนี้เล็กหน่อยอันนี้เปลี่ยนสีหน่อยดีกว่า ลูกน้องก็จะคิดในใจมาทำเองไหม แต่ถ้าพูดอย่างนี้ไปนายก็โกรธครับนายก็จะบอกนี่ฉันหวังดีนะอันนี้คือสไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าท่านผู้ฟังหรือคนรอบข้างของท่านมีสไตล์ในการบริหารจัดการตามแบบที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังเนี่ยนั่นแสดงว่าเขาเป็นคนที่เป็นลักษณะ micro management จริงๆถ้าเรามองกันในแง่ดีคนที่เป็น micro management เนี่ยจะเป็นคนที่เก็บรายละเอียดได้หมดเป็นคนที่มีความรอบคอบเป็นคนที่เป็นเรียกว่าป้องกันความเสี่ยงได้หมดทุกจุด แต่ด้วยความรอบคอบที่มากเกินไปมันก็เลยทำให้ คนรอบข้างโดยเฉพาะลูกน้องเขารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่มันก็จะสวนทางกันนิดหน่อยนะครับว่าอ้าวอยากได้ผลงานดีไม่ใช่เหรองั้นผมก็ดูให้หมดแล้วนี่แต่จริงๆการทำงานมันก็คงต้องมีอำนาจและความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไปตามเลเวล ดังนั้นถ้าเราจะต้องการเลื่อนพนักงานคนหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้จัดการเราคงต้องให้ความรู้ ให้ทักษะในการบริหารจัดการที่ถูกต้อง นะครับ Micro Management มากไปก็ไม่ดี Macro หรือมองกว้างๆเกินไปมันก็ไม่ได้อีกดังนั้นก็ต้องเดินสายกลางนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะต้อง ให้เขา ปล่อยวางบ้างอะฮะ คนที่เป็น Micro Management หนักๆเนี่ยนะฮะนายหรือว่าผู้บริหารระดับสูงถ้าทำหน้าที่โค้ชนะครับอาจจะต้องให้คำแนะนำว่าควรจะปล่อยวางในบางเรื่องแล้วก็ควรจะ trust ก็คือเชื่อมั่นในตัวลูกน้องว่าสามารถจะทำได้เหมือนกันถ้าไม่เชื่อมั่นก็ต้องทำไงฮะ โค้ช ก็ต้องสอนเขา เราเก่งเรื่องอะไรก็ต้องสอนให้เขาเก่งแบบเราจะได้ไม่ต้องไปล้วงลูกเยอะนักเพราะว่าหลักการบริหารจัดการจริงๆแล้วโดยเฉพาะในยุคนี้นะครับการให้พนักงานเดินตามขั้นตอนเป๊ะๆเนี่ยผมว่ามันไม่ได้สร้างแรงจูงใจให้เขาเลย มันไม่เหมือนยุคที่แบบผลิตโรงงานสมัยก่อนแล้วอะฮะซึ่งสมัยนี้เนี่ยโรงงานผลิตแบบเป็นขั้นตอนเป๊ะๆแบบนั้นก็ใช้หุ่นยนต์กันไปหมดละ ดังนั้นถ้าเป็นคนทำงานเราคงต้องให้อิสระในการทำงานงานวิจัยเยอะนะครับว่าถ้าเราสามารถให้อิสระในการเรื่องของเวลาในเรื่องของวิธีการทำงานสามารถดีไซน์ได้ในเรื่องของการวางแผนเพื่อควบคุมตัวเองเพื่อให้งานสำเร็จ การปล่อยให้พนักงานคิดตรงนี้ได้ด้วยตัวเขาเองโดยที่หัวหน้าหรือผู้จัดการคุมกรอบกว้างๆไม่ให้มันหลุดเนี่ยอันนี้จะเป็นการสร้างแรงจูงใจที่ดีทางหนึ่งในการที่จะทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของงานเขาสามารถที่รับผิดชอบตรงนี้ได้นายแค่มองอยู่ห่างๆเดี๋ยวเขาจัดให้ นะครับแต่นายบางคนเขาก็กังวลไงฮะว่าสุดท้ายแล้วลูกน้องจะทำได้ดังใจหรือเปล่าถ้านายมีความกังวลแบบนี้ก็แนะนำเหมือนเดิมนะครับสอนงานเขาเถอะฮะ coaching mentoring นะครับ feedback สอนให้ลูกน้องเก่งแล้วเราจะได้ปล่อยนะในฐานะหัวหน้าเราจะได้ไปทำงานในฐานะผู้จัดการให้สมบทบาทในการเป็นผู้จัดการจะดีกว่า นี่คือไอเดียในการแก้ไขเรื่องของ micro management นะครับ ดังนั้นก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าต้องเรียนให้ทราบเลยว่าเรื่องนี้เพิ่งเจอมากับตัวก็คือลูกค้าเองนะฮะ เขามา ระบายให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมลูกน้อง ไม่ค่อยฟังเขาทำไมลูกน้องรู้สึกแบบเวลาประชุมทีไรก็เหม่อลอยไม่ค่อยอยากพูดไม่ค่อยอยากจาทั้งที่ตัวเขาเองก็พยายามที่จะลงลึกพยายามที่จะกระตุ้นให้ลูกน้องมีพลังในการทำงาน แต่พอเราเก็บ วิธีการทำงานสังเกตในการประชุมเข้าไปดูสักพักหนึ่งเราจับทางได้เลยว่านายคนนี้เป็นคนที่เป็นลักษณะ micro management จริงๆ ก็เลยถือโอกาสคุยกับลูกน้องทุกคนเลยฮะตัวต่อตัวเลยคุยกันทีละคนเพื่อเก็บข้อมูลว่าเขารู้สึกยังไงกับหัวหน้าลูกน้องทุกคนรู้สึกรักหัวหน้านะครับเพราะหัวหน้าเป็นคนที่มีเมตตาแล้วก็เป็นคนที่มีความหวังดีสูงมากแต่กลับไม่ค่อยชอบสไตล์การบริหารซึ่งลงรายละเอียดหมดเลยล้วงลูกหมดซะทุกจุดจนกระทั่งพนักงานไม่มีโอกาสดิ้นได้สักนิดเลย นะต้องทำตามนี้ต้องทำแบบนี้ต้องส่งวันนี้ต้องทำอย่างนั้นทุกอย่างเป๊ะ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 ตามขั้นตอนที่เขาวางมาให้หมด สุดท้ายผมก็ต้องไปคุยกับตัว manager โดยตรงว่าจริงๆแล้ว ทุกอย่างดีหมดโดยเพียงอย่างเดียวว่าคงต้องปล่อยวางและคงต้องเปิดให้พนักงานมีโอกาสในการที่จะลองผิดลองถูกบ้างโดยที่ถ้าเขาเองกังวลก็อาจจะต้องโค้ช guideline บางอย่างแล้วก็ปล่อยให้เขาทำเอง นะก็เริ่มดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันแก้ยาก ถ้าท่านไหนเป็น micro management แล้วต้องการจะแก้นี่ท่านต้องเปลี่ยนทัศนคติ ก่อนเลย ทัศนคติที่มีต่องานทัศนคติที่มีต่อลูกน้องต้องปล่อยแล้วก็ต้องยอมรับความเสี่ยงบางอย่างที่สำคัญคือถ้าเราจะป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนั่นแปลว่าท่านต้องสอนงานเขาผมย้ำเรื่อง coaching บ่อยมากเพราะว่าอะไรเพราะมันจุดเดียวเท่านั้นที่จะสามารถแก้ micro management ในการบริหารสไตล์นี้ของท่านได้อย่างดีหลังจากนั้นก็ปล่อยวางแล้วก็ทำบทบาทหน้าที่ในฐานะที่ท่านเป็น manager แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นก็ฝากประเด็น micro management ไว้เท่านี้สำหรับวันนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับ